เริงล่า วันนี้นักเรียนส่วนมากเขียนเรื่องเขียนเรื่องอะไรคะ วันนี้นิทานอีสป นิทานอีสปมันจะมีตอนสุดท้าย
ได้ลากลับ ได้ได้ลาตกน้ำ
ได้อะไรไปหัวร้านกับอะไร
อย่าลืมบรรทัดท้ายเป็นการ
เท่าเท่านี้
เป็นการสอน เป็นไร
ลาตกน้ำ